สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมาฝากกันครับ เตือน สิบ ฮวงจุ้ยไม่ควรมีเด็ดขาด มิเช่นนั้นเงินทองรั่วไหล มีเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ ฮวงจุ้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญ เพราะมีผลกับความเป็นอยู่ของคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต หน้าที่การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ หนึ่ง มีแหล่งน้ำกลางบ้าน ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของบ้านหรือเปล่า เช่น ห้องน้ำ ตู้ปลา อ่างน้ำพุ บ่อน้ำ ถ้าตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของบ้านถือว่าไม่ดีมากๆ เพราะความชื้นที่สะสมจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภของคุณ ทำให้มีเหตุที่จะต้องเสียเงินอยู่บ่อยๆ วิธีแก้ไข ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ก็เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถ้าเป็นห้องน้ำให้นำม่านหรือมูลี่ติดหน้าประตูห้องน้ำ ปิดฝาชักโครก ปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา และแนะนำให้นำกระถางต้นไม้ประเภทไม้ใบไปตั้งไว้ในห้องน้ำ ให้ตักเกลือสองช้อนโต๊ะใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ด้านข้างชักโครกเพื่อดูดกลิ่นและดูดความชื้น สอง ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะกับการตั้งหิ้งบูชา คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนา การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตู ถือว่าเป็นจุดเสีย เพราะบริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังการเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญ วิธีแก้ไขควรย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้ผนังด้านอื่น และควรให้หิ้งหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านจึงจะมีผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำมาค้าขาย สาม เตียงอยู่ใต้คาน ไม่ควรวางเตียงไว้ใต้คาน เพราะถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดี พลังกดทับจากคานจะมีผลต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจปวดศีรษะและแน่นหน้าอกได้บ่อยๆ คู่สมรสมักจะเกิดความไม่ลงรอยกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุดหากคานมีขนาดใหญ่และห่างจากตัวเราไม่เกิน สองจุดห้า เมตร วิธีแก้ไขควรย้ายเตียงไปอยู่ตำแหน่งอื่นให้พ้นจากคานนั้น หากไม่สามารถทำได้ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นเสีย ใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียง เพื่อไม่ให้เห็นขื่อคานนั้น และเป็นการกระจายพลังที่กดทับของคานให้ลดน้อยลง สี่ เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุล มีผลกับสภาพจิตใจไม่ปกติ โมโห หงุดหงิดง่าย และมักออกอาการเกรี้ยวกราดง่ายอยู่เสมอ ทำให้ขาดโชคลาภ หากมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ด้านหน้าบ้าน หรือด้านข้างของบ้าน พลังของคลื่นไฟฟ้าจะส่งผลต่อระบบเลือดภายในร่างกาย ทำให้เลือดหนืด เม็ดเลือดอาจผิดปกติ เกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคเรื้อรัง วิธีแก้ไขให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนประตูหน้าบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้าน ไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูงบังเสาไฟฟ้า ติดธงชาติ ให้โบกสะบัด พัดพลังงานให้กระจาย ห้า หันหัวเตียงติดห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงไปชิดกับผนังด้านที่เป็นห้องน้ำถือว่าไม่ดีอย่างยิ่ง และถ้ายิ่งจุดที่ตั้งของชักโครกตรงกับหัวเตียงด้วยแล้วยิ่งไม่ดีอย่างมาก เพราะจะทำให้ผู้อยู่อาศัยอารมณ์แปรปรวนง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ถ้าห้องน้ำไม่มีแดดส่องถึงจะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ หอบ หืด โชคลาภก็พลอยหดหายไปด้วย วิธีแก้ไขควรย้ายหัวเตียงหันไปทางอื่น หากไม่สามารถหันได้ให้ทำฉากกั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้เตียงอยู่ห่างจากผนังและไม่ได้ยินเสียงในห้องน้ำ รวมทั้งป้องกันความชื้นที่ส่งมายังศีรษะเวลานอนด้วย หก ตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู หากใช้ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว หรือคอนโดมิเนียม ทำเป็นสำนักงาน การจัดวางโต๊ะทำงาน อย่าตั้งโต๊ะทำงานโดยที่เมื่อนั่งทำงานแล้วหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น วิธีแก้ไขควรย้ายมุมโต๊ะใหม่หรือหากระจกเงามาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปทางด้านหลังให้เห็นประตูเปิดปิดได้ หากเป็นไปได้ควรย้ายโต๊ะทำงานให้อยู่ในลักษณะหันข้างหรือหันหน้าให้เห็นประตูจะดีกว่าครับ เจ็ด กระจกร้าวในบ้าน ลองตรวจสอบภายในบ้านของเราดูว่ามีกระจกบานใดที่มีรอยร้าว รอยแตก บิ่น หรือไม่ เพราะกระจกดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนัก เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านจะมีแต่ความร้าวฉาน ไม่รักใคร่ปองดองกัน เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา บ้านไหนที่มีการทะเลาะกัน โชคลาภการเงินจะหนีหายไปหมด วิธีแก้ไขควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าวเอาไปทิ้ง ผนังปูนที่มีรอยร้าวควรซ่อมแซมให้เรียบเนียนด้วยเช่นกัน แปด ตึกอกทะลุ ตึกแถวหรือบ้านที่มีประตูเข้าออกตรงกันทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานโชคลาภที่เข้ามาในบ้านจะออกอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ พลังงานร้อนเย็นแปรปรวน เสียความสมดุล ทำให้ทำมาค้าขายไม่รุ่ง ได้เงินมา หรือโชคลาภผ่านมาก็จะผ่านออกไปอย่างรวดเร็ว และมีเหตุให้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนในบ้าน วิธีแก้ไขควรเปิดประตูด้านเดียวหรือหาฉากกั้นบังไม่ให้ประตูทั้งสองด้านมองเห็นกัน หรือหาตู้มากั้นประตูหลังเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของประตูหน้า เก้า เปิดประตูหน้าบ้านเจอห้องน้ำ บ้านใครที่เปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้วตรงกับห้องน้ำพอดี จะมีการเสียเงิน เงินที่หามาได้จะไหลลงชักโครกไปหมด วิธีแก้ไข ปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา ทำให้ห้องน้ำสวย สะอาด หอมสดชื่น จะทำให้เปลี่ยนจากการเสียเงินเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เป็นการเสียเงินในเรื่องที่เราต้องการเสีย หาฉากมากั้นไว้ไม่ให้เห็นห้องน้ำ สิบ สระน้ำหลังบ้าน สระน้ำควรอยู่หน้าบ้านหรือด้านขวาของบ้าน ซึ่งเป็นตำแหน่งมังกรที่ควรกระตุ้นให้มีน้ำหรือมีการเคลื่อนไหว จะนำพาโชคลาภมาให้ผู้ที่อยู่อาศัย แต่หากมีสระน้ำ แม่น้ำ ทะเลสาบอยู่ด้านหลังบ้าน จะทำให้มีเรื่องเสียเงินตลอด ทั้งนี้ทั้งนั้น รีสอร์ท หรือโรงแรมไม่มีผลกระทบด้านนี้ เพราะเราไปเที่ยวไม่นานและพร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นที่บ้านที่อยู่ประจำควรรีบแก้ไข วิธีแก้ไข ถมสระน้ำให้เรียบร้อย ปรับเป็นพื้นที่เรียบหรือเนินดิน หากไม่สามารถถมได้ให้ทำกำแพงปูนหรือกำแพงไม้ หรือกำแพงต้นไม้ที่สูงกว่าศีรษะเจ้าของบ้าน กั้นระหว่างสระน้ำกับตัวบ้าน ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ